ขออภัยไม่ได้มาซะนานเลยนะคะ ก็มีคนถามมานะคะว่าที่ ได้พูดออกไปแล้วว่าราคาเท่าไหร่นะ คุณนิกกี้ก็ ตอบช้าไปสองวัน สี่เก้าศูนย์ ค่ะ เดี๋ยวนี้มาบูทหน้ากันก่อนหลังอาบน้ำก่อนนอนนะคะ ทำไมหลังๆคุณนิกกี้ไม่ได้แบบบูทหน้าเลยนะคะ ก็ไม่ได้บูทจริงๆค่ะ ก็คือทาอย่างเดียว แต่วันนี้จะมาบูทหน้ากันนะคะ ไม่แน่ใจว่าเวลาจะโอเคไหมนะคะ ก็บอกเลยนะคะ ผลตอบรับแบบเยอะมากนะคะ เดี๋ยวจะยืนไกลๆจะได้ดูกระจกด้วยนะคะ ผลตอบรับนะคะว่าคนที่อยากจะบูทหน้าน่ะเยอะมากนะคะ แล้วหน้าคุณนิกกี้ก็หลังก็ไม่ได้บูทเลยนะคะ อ่ะ จะมืดไปหรือเปล่า อ่ะ บูทแล้วนะคะทุกคน อ่า มาตามคำเรียกร้องนะ มาตามคำเรียกร้องนะคะ อ่ะ แสงพอหรือเปล่า โอเค อันนี้บูทก่อนนอน ได้ผลแบบชัดเจนที่สุดค่ะทุกคน หน้าแบบ ไม่ต้องพูดเลย เมื่อก่อนหน้ามีปัญหามากกับหน้าขึ้นขุยหน้าหนาว แต่เดี๋ยวนี้นะ ไม่มีเลยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นการบูทหน้าก่อนนอนเนาะ แล้วไม่ได้ไลฟ์สดแล้วนะคะ เอาเวลาเนี้ยมาทำเป็นรีวิวดีกว่า แล้วก็มีคนขออภัยนะตอบช้าไปนะคะ สองวันที่แล้วมีคนเข้ามาดูคลิปนะคะ แล้วก็ถามราคาไปนะ ขออภัยนะ ถ้าเจอคลิปนี้นะคะ ถ้ายังไงก็ทักเข้ามานะคะ ทักเข้ามานะคะ นี่คือการบูทหน้าก่อนนอนนะคะ แบบง่ายๆนะคะ ซึมเข้าผิวนะคะ ผลิตภัณฑ์เราจากนะคะ เอ่อ เทือกเขาเอล โอ้โห บอกเลยนะคะ ดีสุดๆ อ่า หน้าดีแล้วนะคะทุกคน อันนี้คือการบูทหน้า โอเคนะคะ หมดเวลาแล้วก็หมดเลยนะคะ แต่วันนี้ก็จะบูตต่อนะคะ ตรงไหนที่เป็นรอยเราก็สามารถที่จะ บูตขึ้นมาเก็บขึ้นมาได้เลย